แต่คือหลังจบเกมเนี่ยผมฟังบทสัมภาษณ์ของสุประชัยคมศิลป์พี่บอยนะ
อืม เขาว่าไง
คือไม่แปลกใจที่ บี จี เป็นทรงนี้แล้วไหมน้านง
ว่า
เขาเปลี่ยนโค้ชเยอะ การเปลี่ยนโค้ชหนึ่งทีเนี่ยเขาก็พูดเองนะ
อืม
โค้ชบอยบอกว่าตอนเปลี่ยนจากเทกุโค้ชง้วน
อืม
แล้วมาเป็นพี่บอยใช่ปะ เขาก็เหมือนว่าจิตใจนักเตะตอนนั้นมันตกพอมันเปลี่ยนอะ แล้วยิ่งเปลี่ยนเนี่ยนักเตะก็ยิ่งแบบ อ้าวอยู่ดีเปลี่ยนเปลี่ยนปุ๊บอะเขาก็ต้องไปเริ่มคุยกับนักเตะใหม่เข้าใจปะเหมือนต้องไปเริ่มใหม่แบบ
ไปสอนมาสอนมาสาวดูกันใหม่อ่ะ
เออไปปลุกจิตวิทยาใหม่เพราะฉะนั้นเนี่ย
อ่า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 
ช่วงเริ่มต้นตอนเนี้ย
อืม
มันจะต้องเน้นผลการแข่งขันแบบเนี้ย
อืม
จริงๆนะนงเพราะว่าต้องยอมรับการเปลี่ยนโค้ชบ่อยไม่ดี
มันก็ไม่ดีส่วนหนึ่งนะแต่ว่ามันมันคือถ้าสมมติว่าเขามองกันที่ว่าความสำเร็จอะไรซึ่งผมก็เข้าใจนะว่าเรื่องของโค้ชที่เปลี่ยนบ่อยเปลี่ยนบ่อยเนี่ยพอมันช่วงเวลาหนึ่งมันไม่สามารถตอบโจทย์เขาได้หรือว่าผลงานทีมมันไม่ดีอ่ะมันก็ต้องทำอะไรสักอย่างซึ่งผมก็เคยเขียนหนังสือบอกว่าคนที่เวรกรรมที่สุดในการทำทีมฟุตบอลคือใครบอกคือโค้ชทีมดีนะฟุตบอลดีไม่ดีไม่รู้แต่คนที่ต้องรับกรรมก็คือโค้ชไงเพราะว่าต้องรับผิดชอบโดยตรงแต่
อืม อืม อ๋อ อ่า อืม แล้วผม แล้วผมนักเตะ บี จี อาจจะต้องมีความกระหาย
อ่าใช่
มากกว่านี้ด้วย
ใช่คือคือตอนเนี้ยมันมันมันต้องเน้นในเรื่องของอะไรวะคือความฮึกเหิมอะไรต่างๆอะ บี จี มันต้องมีความดุอะไรมากกว่านี้แค่นั้นเองเพราะ
อืม
ประสิทธิภาพตัวผู้เล่นเนี่ยเลือกใครลงไปเนี่ยมันมีชื่อหมดเลยหมายถึงว่ามันมีดีกรีอะไรของมันแต่ว่ามันลงไปแล้วมันก็ไม่ใช่อีกแบบแบบวันเนี้ยมันต้องได้อย่างน้อย
อืม
สองถึงสาม ลูกเป็นอย่างต่ำนะกับเกมของโคราชหลังจากที่เหลือสิบตัว